อ๋อครับก็ ขอบคุณนะที่สนใจข่าวนี้กันนะฮะจริงๆก็ไม่อยากจะเป็นข่าวเท่าไหร่ละนะครับก็อยากจะ นำเรียนอย่างนี้ฮะว่า มีเจ้าที่ของอำเภอท่านหนึ่งนะครับ ก็ทำงานอยู่ที่ห้องฝ่ายปกครองชั้น2ติดโควิดจากคนในครอบครัวจากน้องสะใภ้นะครับ ทราบการติดโควิดเนี่ยก็คือวันอาทิตย์นะฮะแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นมาเนี่ยเจ้าที่ท่านนี้ก็ไม่ได้มาทำงานที่ว่าการอำเภอนะฮะก็ต้องกักตัวแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวจริงๆเนี่ยอำเภอสารภีเราเนี่ยเราได้มีการตรวจ หาเชื้อเชิงรุกด้วยเครื่องมือ ATK นี่นะครับตั้งแต่วันที่5 มกราคมนะครั้งที่1นะครับครั้งที่2ก็วันที่10ตามนโยบายข้อสั่งการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ ก็เรามีการตรวจ ATK เป็นระยะระยะนะครับนี่ประเด็นก็คือว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับการที่เราจะสั่งปิดไม่ปิดเนี่ยนะฮะมันจะต้องดูข้อเท็จจริงฮะ
ครับ
ดูข้อเท็จจริงที่ว่าการติดเชื้อเนี่ยติดอย่างไรติดที่ไหน
ครับ
นะเมื่อติดแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ติดในห้องทำงานนะฮะติดจากคนในครอบครัว
อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็เขาก็ไม่ได้มาทำงานแล้วไม่มีผู้รับการสัมผัสผู้สัมผัสเพิ่มเติม
ผู้สัมผัสสูงไม่มี
ไม่มีฮะไม่มีก็ทุกคนที่พฤติกรรมของเจ้าที่ทำงานในห้องนี้นะ 4-5 คนเนี่ย เขาก็ใส่แมส นะฮะเว้นระยะห่างนะฮะเข้ามาทำงานก็ล้างมือฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการกินข้าวเปิดหน้ามงหน้าแมสรวมกลุ่มกันสถานที่ทำงานก็เปิดไม่เปิดแอร์นะครับเปิด เป็น ประตูในหน้าต่างนะฮะอากาศก็ถ่ายเทสะดวกนะฮะเราก็ระดมตรวจ ด้วย ATK ฮะเพื่อที่จะค้นหาเชื้อว่ามีใครบ้างในห้องฝ่ายปกครองชั้น2นั้นติดเชื้อวันนั้นเราตรวจทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
นะฮะตรวจทั้งหมดเลยนะฮะก็ปรากฏว่าไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม
อ๋อ
นะฮะเป็นลบหมดนะครับก็เท่ากับว่ามีผู้ติดเชื้อ1คนซึ่ง ติดเชื้อที่บ้านแล้วไม่ได้มาทำงาน
มาจากครอบครัว
จากครอบครัวแล้วไม่ได้มาทำงานในพื้นที่นะฮะนายอำเภอก็พิจารณาว่าเอ๊ะมันก็ไม่เข้าข่ายนิยามการแพร่ระบาด
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่เข้าข่าย 10% ของเจ้าที่ทั้งหมดนายอำเภอก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ปิดนะครับจริงๆแล้วเราเคยปิดก่อนหน้านี้มาแล้วนะฮะเช่นปิด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเนี่ยนะครับนะเมื่อเดือนพฤศจิกา24 พฤศจิกาถึง 7 ธันวา
ครับ
นะฮะอันนี้ข้อเท็จจริงต่างกัน
อืม
นะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเจ้าที่ทุกคนก็ยืนยันว่าไม่มีใครผวาไม่มีใครอึดอัด
อืม
นะฮะทุกก็ไม่มีใครมาโพสต์อะไรในไลน์ปริศนาตามที่มีคนให้ข่าวอะไรต่างๆเป็นข่าวลือก็เรียกมาเจ้าที่มาสอบถามทั้งหมดแล้ว
เป็นข่าวลือเฉยๆครับ
นะฮะที่เป็นระดับเจ้าที่นะครับนะที่มีข่าวอ้างว่า มีการโพสต์ระบายความอึดอั้นตันใจที่นายอำเภอไม่ให้สั่งปิด <laughs> สอบถามทุกรายแล้วครับบอกไม่มีใครโพสต์ไม่มีใครอึดอัดเพราะว่าทุกคนก็ทราบดีว่า มันมีการติดเชื้อที่บ้านแล้วไม่มาทำงานไม่ได้มีการสัมผัสเพิ่มแล้วตรวจ ATK แล้วก็ลบหมด ก็ไม่มีใครอึดอัดอะไรครับก็ทำงาน
ไม่มีการสัมผัส
ไม่มีการสัมผัสเพิ่มนะฮะไม่มีการสัมผัสเพิ่มแล้วปลอดภัยเพราะว่ามีการคืออย่างที่นำเรียนท่านนะฮะว่า ผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาก็ติดเชื้อที่บ้าน
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ได้มาติดเชื้อที่อำเภอแล้วก็ไม่ได้มาทำงานนะฮะกักตัวที่บ้านแล้วไม่มีใครสัมผัสเพิ่มนะฮะพฤติกรรมของเจ้าตัวที่ติดเชื้อนะเขาก็เป็นคน ผมดูเขาก็ไม่ไปไหนนะปกติทำงานก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ นะฮะแล้วก็ไม่เคยไปทานข้าวรวมกลุ่มเปิดแมสอะไรกับใครด้วยนะครับน้องคนนี้ขยัน นะฮะแล้วก็พอพบติดเชื้อเนี่ยวันอาทิตย์เขาก็โทรมาบอก นะแล้วเขาก็ไม่มาทำงานนะฮะเราก็ตรวจ ATK วันจันทร์อย่างนี้นะฮะมันก็ไม่มีใครพบมีใครเป็นบวกนะฮะไม่มีผู้ติดเชื้อเข้าข่ายเพิ่มขึ้นเราก็พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วนะทั้งนิยามการระบาดทั้ง สถานที่ทำงานนะฮะสภาพแวดล้อมต่างๆนะแล้วก็ตัว ATK เป็นคนตรวจหาก็ไม่พบอะไรนะมันจะไม่มีการเป็นคลัสเตอร์แน่นอนครับแล้วข้อที่2เราก็ตรวจกันหมดก็ไม่มีนะฮะก็เท่ากับว่าอำเภอปลอดภัยครับ